โอ
น่าจะ
้
กู อันนี้อะไร
เฮ้ยพวกตำรวจหัวโล้น
มันก็โลในสัตว์
กูหัวโล้น
ไปรับโทรศัพท์ดิ
รับสายรับสาย
สวัสดีครับ 911
พวกมึง
มีเหตุด่วนเหตุร้ายอะไร
ไอ้กล้วยนี่คือเหี้ยอะไรวะ แบบตัวปุ๊บแบบผีมันสะดุดล้มเงี้ยเหรอไอ้เหี้ยทอมแอนเจอรี่ไอ้สัส
ใช่ใช่ มึงเคยลื่นเปลือกกล้วยไหมล่ะ
ไม่เคย
กูก็ไม่เคย
กูก็ไม่เคย
แบบกูสะดุดอ่ะคือกูสะดุดความรักอ่ะแบบไอ้เชี่ยแม่ง คิมิโนโตะเฮ้ย
เราเข้าห้องเก็บของ ก็เอกสาร
เอกสาร
หยิบมาหยิบมา
วัดฮาสลาเนี่ย
สวัสดีครับคุณรอ
เออกลัวแล้ว อุ้ยเชี่ยตกใจหมดเลย
อุ้ย
กูว่าแม่งสถาน
โอ้ตกใจหมดเลยครับคุณรอ
ไฟฟ้าดับครับ
พูดดีๆดิ
ไฟฟ้าดับเหรอครับ
เดี๋ยวเหมือนว่าจะต้องไปปั่นไฟกันแล้วนะครับสุดหล่อ
เหี้ยเดดบายเดย์ไลท์
ไปปั่นไฟกันครับ อุ้ย
หนีผีหนีผี สวัสดีครับสุดหล่อ
สวัสดีครับผมคือสไปเดอร์แมน
ว้าววิ่ง วิ่งโอ้
โอ้นั่นใครเหรอครับ
ไม่รู้ how เท็ดดีมากเลยขาวดำทั้งตัวปิดประตูสิวะไอ้เหี้ยกลัวนะเว้ย
มันปิดไม่ได้ป่ะเอาปิดไฟกลับบ้านไปกินซอยจุกันเอา
นั่นเสียงอะไร
วะแต่เสียงหนู
เสียงหนูไง
เฮ้ย
ไหน
หรือว่าหนูผี
โอ้มันเป็นหนู
สวัสดีครับ
มันพูดภาษาอะไรภาษาเทพภาษาแปลดิดูเหมือนว่าจะเป็นการล้อเล่นอีก
เสียงเหมือนขี้เลย ไปนี่ขยะนี่ขยะกองหมักไงเลย
ยะเหม็นน่ะอี
เออก็อย่ามีกองเดียวไม่ใช่เห
เฮ้ยเหี้ย
ไปด้านนอก
รอ
เย็ดแมวอีกแล้ว
ไหนวะ
ทิ้งแล้วครับโอ้ทิ้งแล้วไป
เฮ้ยเย็ดแม่มันเอาอีกแล้ว
เว้ย
อะไร
คุณ
คุณไม่สามารถ
ไม่สามารถ หลบหนี
วัดหนีหรือซ่อน
Escape
หนี หนีสิ
นี่ดิ
หนีดิเฮียอยู่ทำไมอยู่ทำไมไม่อยู่แล้วหนีดิสัตว์
หนี ผมไม่อยู่เหมือนกันครับผมขอหนีกลับบ้านก่อน
มันไม่เรา
แล้วทำไมรถกูระเบิดวะทำไมกูตายอ่ะ
ถ้าซ่อนไปไงวะเราน่าจะตายปะ
น่ากลัวมากเลยครับคุณมากผมเตลิดไปรอบนึงเลยโอ้ผี
นี่ไงคุณตำรวจจับมันเลยคุณตำรวจ
ทำเลยทำเลย
มันยืนมอง
แล้วไอ้คาน
อ๋อบอกมาอ๋อ มึงรู้ไหมกูเห็นมึงเป็นยังไงมึงดู
อ๋อ
ไปเก็บห้องนี่จีทีมึงอยากเห็นผีไหม
ไม่อยากเห็นนะขอบคุณ
มึงนี่ป๊อตจริงๆเลย
ผมเข้าวิชาการต่อสู้ด้วยวะ
<laughs> วิชาการต่อสู้มึงโคตรเท่เลยวะ เฮ้ยระดับต้นไม้เอา ว้าวระดับต้นไม้ <laughs> วิชาการต่อสู้
ไฟดับ
อะไรมาผมดูข้างหลังให้
ได้เลยระวังหลังให้ฉันด้วย
ตับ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 
โอ้โห
อุ้ยโอ้ยมามิกกี้เมาส์มิกกี้เมาส์มิกกี้เมาส์
กูหาพ่อเหรอ เว้ยแม่งดับฟิเมาไอ้เหี้ย
เดฟฟี่มองพี่
กูทำไม่ได้
ความสามารถพิเศษด้วยเอาไปสมัครงานได้ผมสามารถทำเสียงจากตัวละครดิสนีย์ได้ลืมเลยว่าต้องเอาขยะไปทิ้งห่วยนี่
ผมทำได้ เดี๋ยวมันจะจัดกูตรงหน้าต่างมึงคอยดู
ผี กูอยากเห็นว่ะ เน้นมีเลยอ๋อมีแล้ว
ไหนแม่งวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว
โอ้วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วโอ้เราร้อน
แม่งวิ่งไปแล้ว
ทำไมเราไม่ออกประตูหลังวะ
ก็มันให้เราออกประตูหน้าจะออกประตูหลังต้องกลัวเลย
ทิ้งขยะให้ถูกที่
เอา
ทีนี้
เป็นไร
เว้ยแม่ง
ไม่โดนผีจากทีนี้ไม่โดนผีจาก
ไม่ใส่กูไอ้เหี้ย
ทีนี้ไม่โดนผีจากโอ
เออ มีเดวิจาโร
้ แล้วผีแม่งจาก
เฮ้ย
มัน
เราได้คุณบอสสามารถช่วย อะไรวะ
ซ่อนในห้องน้ำซ่อนในห้องน้ำเปล่าวะ
ต้องปิดประตู
มันปิดไม่ได้นะนี่
ปิดเนี่ย
เออใช่มันต้องเข้าไปซ่อนในห้องน้ำด้วยว่ะ นี่ห้องนี้ห้องนี้
โอ้ห้องน้ำ
ตอนแรกได้สักจบแบดเอ็นไหน
เฮ้ยมันเข้าไปแล้ว
เข้ามาแล้วเว้ย
กูว่าซ่อนไม่รอด
ก็เดินเข้ามาห้องน้ำเฉยบางนี้แม่ง
แม่งเดินเข้ามาในห้องน้ำแม่งเดินมาฆ่าเราตายหมดเลยไอ้เหี้ยตายโห
อะไรวะโดนจับได้
กลับได้ แสดงว่าเราเรื่องหนีถูกแล้วไอ้เหี้ย
หนีถูกแล้วแต่กูสตาร์ทรถไม่ติดไอ้เหี้ย
ว่าไอ้สัตว์บอกแล้วใช้น้ำมันโดยเกียวโฟเช
รถมึงกับรถกูก็คันเดียวกันนี่แหละ ไหนพูดจบคลิปดิพูดจบคลิปดิ
เอาล่ะครับพวกผม Emperor Marker นะ
จบคลิปไอ้สัตว์
เอาล่ะเอาละครับวันนี้ก็ลากันไปก่อนสำหรับ
จบชื่อ
เกมอะไรครับเกมอะไร
คืออะไร
เกมตำรวจ นะครับผมตำรวจวิ่งหนี
เกมตำรวจ
โอ้ย
มึงคิดดู Roblox มันพัฒนาไปถึงจุดนี้แล้วนะเว้ยมึงดู
เฮีย
นี่มาถึงจุดนี้แล้วนะเว้ยนี่ตัวละคร Roblox นะมึงรู้ไหม
ไหน
ใน Discord อะส่งไปแล้ว
ไหนดูดี What the fuck?